สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ บังเอิญบล็อกนะคะ ก็คือว่า วันนี้เรียนเสร็จแล้ว แล้วก็ รู้สึกว่าอยากเดินเล่น ก็เลยมาที่ On the Lake พร้อมกับฮอตช็อกโกแลตหนึ่งแก้ว เราก็ตั้งใจมาดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะ แต่บังเอิญว่า มันมืดแล้วมันก็เหมือนจะตกไปแล้ว ไม่เป็นไรเนาะ ทุกคนมันว่างจริงๆนะแบบ มานั่งดู แม่น้ำมานั่งฟังเสียงน้ำเล่นๆว่างปะ
อันนี้คือไปมาก่อนหน้าอันเมื่อกี้นะคะ
อุ้ยแสงดีมาก เดี๋ยวมันจะมี คือเขามาส่งเรากลาง square เลยแล้ว แล้วมันก็มีสี่มุม เขาบอกให้เราเดินไปเรื่อยเลย แล้วแต่เรานะคะ ไปเดินเล่นกันค่ะ อันนี้เป็นโรงแรมที่เขาบอกว่าเป็นแรงหนึ่ง อะไรไม่รู้ ไม่รู้ใครบอกด้วย เขาเขาบอก
อันนี้เป็นที่ขึ้นรถมานะคะ ก็อยู่ใต้โรงแรมเมื่อกี้เลย
อันนี้ก็จะเป็น square
ช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก็สีใบไม้จะสวยมาก หล่นตามทางเต็มเลย ทุกคนเราชอบอันนี้มากอะเป็นรสเหมือนแบบเบียร์อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าต้องมีเพื่อนมาด้วยนะ ใน On the Lake ก็จะมีร้านขนมเยอะนะคะ แต่ก็ของหวานแคนาดาขึ้นชื่อว่าแบบหวานตัดขามากทุกคน แต่ลองกันได้นะคะ แล้วก็แบบจะมีพวกของฝากของ gift shop handmade อะไรอย่างเงี้ย เยอะมาก ก็เดินดูกันได้นะคะ สวยดีอะ
สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวจะไปเที่ยวฝั่งนู้นต่อนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลสาบที่มันติดกับเอ่ออเมริกานะคะ ก็คืออีกฝั่งหนึ่งจะเป็น อเมริกา แล้วก็ตรงนี้จะเป็นวัน ตอนนี้วันนี้เป็นวันเสาร์แล้วเป็นวันที่อากาศดีนะคะ ก็คนจะหยุดมาที่นี่เยอะมาก
จริงๆ ที่นี่ยังมีที่เที่ยวอีกเยอะเลยนะคะ พวกไร่องุ่นอะไรอย่างเงี้ย พวกทำไวน์ดังมาก เดี๋ยวไว้คราวหน้าไปเที่ยวกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ